มือหน่อยครับผมโอ้ โอ้โห ระวังตากล้องครับระวังตากล้องครับโอ้โห โอ้โหนี่ไงวิธีกลับรถแบบถูกวิธี โอ้ ดูเหมือนมันขับแบบง่ายๆมากๆเลยนะครับนะฮะ ขอขอขอ อ๋อโอเคครับผมมาขออาสาสมัคร อาสาสมัครใช่ไหมพี่บอล อาสาสมัครหนึ่งคน อาสาสมัครหนึ่งคนครับมาครับ มาครับ อาทีมงานขอของรางวัลมาครับนะฮะ พี่บอลขอคนซ้อนหนึ่งคนครับเอาเชิญครับเชิญครับอ้าวขอเอาสวมหมวกตบมือให้คนซ้อนหน่อยฮะ โอ้โหเอาสวมหมวกด้วยสวมหมวกด้วยขอหมวกด้วยครับขอหมวกด้วยครับ อาทีมงานเตรียมของรางวัลมาด้วยครับเป็นบ้านพร้อมหนี้สินนะโอ้โหเอามาทำไม
เตรียมของรางวัลฮะแล้วก็เตรียม
อะไรนะ เตรียมพยาบาลด้วยครับผมโอ้โห พูดให้กำลังใจเหลือเกินตายแล้ว โอ้ พยาบาลมาพร้อมไหมครับขอบคุณครับนี่นะไปไปพยาบาลสาวสวยเรามารอแล้ว อะไรนะครับพยาบาลไม่ต้องเรียกเรียกมูลนิธิโอ้ตาย ว้าว อะไรครับผู้กล้าของเราเสียงปรบมือกับคุณบอลแล้วผู้กล้าด้วย ซอโอ้โหอะไรจะรักกันขนาดนั้น โอ้โห สั่งเสียหรือยังฮะ อ๋อ นั่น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 ไงนั่นไงนั่นไงนั่นเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ ไปแล้วครับ โอ้โหผาดโผนมากเลยตายแล้วเก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้โอ้โห แบบนี้เป็นไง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  โอ้ ตายแล้วสติสตังค์นี่ยังไงวะเนี่ย อันนี้ยังไงวะเนี่ย โอ้ อันนี้เหมือนเตรียมกันมานะฮะ อ๋อไม่ต้องตกใจ จะกางขาทำไมโอ้โหตายแล้ว โอ้ไอคน ขอของรางวัลด้วยครับผมนะครับมาขอเสียงปรบมือกับคนซ้อนคนแรกโอ้ เดี๋ยวไปรับรางวัลเดี๋ยวทีมงานขอรางวัลด้วยนะครับพี่เอ๋มาอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอันนี้เอาแบบธรรมดาครับเรียนเชิญครับอ้าวหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านครับอ้าวส่งมอบต่อโอ้โหตายแล้ว อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าอีกหนึ่งท่านครับ เมื่อกี้ขึ้นเขียงไปแล้ว ติดสายรัดใต้คางไหมครับ รอบนี้ขึ้นเครื่องประหารนะฮะ <laughs> ไปแล้วครับผมนะฮะ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ทำอะไรได้มากถึงขนาดนี้เชียวหรือ มาแล้วครับมาแล้วครับผมนะฮะจะเป็นยังไงครับพี่น้องฮะ มาแล้ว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  อ่ะขอเสียงปรบมือ
test ก่อน test ก่อน
เอา test test ก่อน test ก่อน คิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอนานไง มาดูรอบนี้สิ โอ้โห พอตอนจะยกล้อเหมือนรักพี่บอลเขามากนะก่อนซะแนบสนิทเลยอะ เจ๊เก่งอยากลองไหมครับ มาเลยครับมาเลยครับผมมากันเยอะแล้ว โอ้ยปล่อยมือขอเสียงปรบมือ โอ้ สุดยอดจริงๆใจมากใจมากโอ้ อีกสักหน่อยยังไม่พอยังไม่พอ อยากเห็นแบบปล่อยมือแบบเมื่อกี้ว่างั้นโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมันจะมาแล้ว โอ้โห โอ้ยของก็ยิ่งน้อยอยู่โอ้ยตาย โอ้ย โอ้ไม่ให้สัญญาณกันเลยเอามาแล้วมาแล้วจะลูกไม่ลูกจะลูกไม่ลูกจะลูกไม่ลูกไม่จะไปพบจะพอโอ้ย เอาตบมือ ขอเสียงครับผมนะฮะไปรับรางวัลจากทีมโอ้ ตอนนี้พี่บอลทำการใบ้หวยนะครับนะฮะตัวเลขที่เขียนบนพื้นนะครับดูเอาว่าเป็นเลขอะไร <laughs> โอ้ ยังไม่พอครับนี่ฮะ โอ้โหตากล้องก็เสียวแทนครับผมนะฮะ โอ้โหขอเสียงปรบมือ เนื่องจากว่ายุงเรามันเยอะนะครับนะ <laughs> โอ้โหอ๋อพี่ลิลลี่อยู่ข้างหน้าไม่เป็นไรครับผมขอเสียงปรบมือกับพี่บอลตัวไทยเอฟซ่าครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะฮะโอ้โห